สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนาทีขยี้ข่าว วันนี้ ผมก็มาดำเนินรายการอีกเช่นเคยนะครับเพราะว่าวันนี้นะครับผมนะครับมีประเด็นเด็ดประเด็นเดือดประเด็นร้อนนะครับมาเล่าสู่พ่อแม่พี่น้องบองประโอนได้สดับรับชมโดยทั่วกันนะครับเนาะวันนี้นะครับได้ยินสายข่าวนะครับออกมาแว่วๆจาก บักอ้วน นะครับ บอกว่าจะมีการ จับตัวประกัน คนที่เป็นตัวประกัน เป็นคนกำลังโด่งดังในโลกโซเชียลตอนนี้คือใครๆก็รู้จัก ฉายาของเขาเป็นเขาเรียกว่า เอ่อ เก้าชีวิตเนี่ย แมวแมววันนี้นะครับเราจะสัมภาษณ์นะครับเจ้าของช่องนะครับเขาบอกว่านะครับเขาท้าบักแตนะครับ ออกมา ตอบคำถามทุกคำถามในถ่ายทอดสดรู้สึกว่าเขาจะถ่ายทอดสดช่วงเย็นคืนนี้นะครับเป็นเวลาเท่าไหร่นั้นเดี๋ยวเรามาพบกับเจ้าของช่องกันได้เลยยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องนาทีขยี้ข่าวสวัสดีครับสวัสดีครับทางนี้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 โอ้คุณ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ อ๋อสวัสดี นี่เหรอ
เออนี่นี่นี่ท่านผู้ชมอยู่ตรงนี้
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เออเออคือ ผมได้ยินข่าวว่าคุณจะถ่ายทอดสดคืนนี้
คืนนี้นะครับจะเป็นการถ่ายทอดสดที่อลังการที่สุดในช่องนาทีขยี้ข่าว
อืมอืมอืม
ถ้าคืนนี้บักแตมไม่มา
อืมคุณจะทำอะไรอ่ะ
ผมจะจับ แม่แมวเป็นตัวประกัน
โอ้แม่แมวนั่นไงนะผู้ชม
เพราะว่าอะไรรู้ไหม
อืม
ผมให้เวลามันมาสิบสี่วัน
สิบสี่วัน
แผ่นซีดีมันก็เอาไม่เอามาให้ผม
เอาอีกแล้วบักแต่ก่อเรื่องอีกแล้วอย่าคิดว่าเขาจะลืมนะไอแผ่นซีดงซีดีนะแต่
ไม่ลืมไม่ลืม
เออไม่ลืมใช่ไหม
อืม ไม่ลืมไม่ลืม
ไอตอนนี้คุณเรียก
อืม
เรียกบักแต่แล้วเหรอคุณเรียกคุณได้ปะ
คุณแต่คุณแต่คุณแต่
เออคุณแต่ก่อนถ้าไม่เอามาเลยเรียกบักแต่
คุณแต่ แม่มามาเรียกไอ้แต่
แต่
เออ
มึงเลือกเอาเด้อมึงสิเอาคุณแต่หรือบักแต่
เออมึงเลือกเอา กูรอแผ่นซีดีมากูก็ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้วใช่ไหม
เออเงี้ยแย่แล้ว
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เอาไปแล้วเหรอ
ไม่ไม่ ไปไหน
เอาไปให้คุณนายสวนผักแล้วเหรอ
ยัง
ยังไม่เอาเลยสายข่าวรายงานมา
อืม ยังงานชัวร์
ยังไม่เอาไปฮะ
อืม
อุ้ยเห็นตอนนี้มันสิบสี่วันหลายครั้งแล้วนะ
โอ้โหให้เวลาอีกสี่วัน
อีกสิบสี่วันแต่
ให้เวลาอีกสี่วัน
โอ้โหแต่มึงต้องทำนะทำเพื่อแม่แมวนะ
อืม
เออถ้าไม่ทำเนี่ย แม่แมวอยู่อยู่อยู่ที่ไหนนะ
แม่แมวอยู่นครศรีธรรมราช
อยู่ภาคใต้เพราะว่าโครงการหน้าเราจะไปเที่ยวหาทนายนะนะเขาเรียกอาแปะอาแปะอ่ะ
อ่าทนายทิทัศน์เอ
อ่า เราจะแวะไปแล้วล่อทนายทัพเป็นคนกว้างขวางมาก
ฟังฟังฟัง
มาเฟียนะแถวนั้นอ่ะ
โอ้มาเฟียมาเฟีย
ผู้ยงผู้หญิงนี่โอ้ยทนายทัศน์ฟาดเรียบ
แต่
ว่าไง
ถ้ามึงเอาแผ่นซีดีมาให้กู
อืม
กูจะพางไปเซิง
เฮ้ยอย่าบอกนะไปเซิงงัวเซิงคนหรือเซิงงัว
คน
แต่ว่าถ้าเซิงงัวกูบ่ไปไกลดอก
กูไม่เอาไป
ไม่ใช่ถ้าเซิงงัวมันคงไม่ไปไกลหรอก แถวบ้านกูก็มี
มึงเอาแผ่นซีดีมาให้กูพางไปเซิง
เซิงใช่ไหม
ตอนนี้กูโสดแล้ว
เออเฮ้ย
บักแต่
แต่แต่มึงต้องรับข้อเสนอ
โมโห
ถ้าบักแต่เห็นแก่แม่บักแต่ต้องทำ
คืนนี้นะเดี๋ยวจะไลฟ์สดถ้าไม่เข้ามานะจะจับแม่แมวเป็นตัวประกัน
เอาแบบนี้ก่อนอย่าเพิ่งจับตัวประกันเลย ฟาดฟาดแม่แมวดีกว่า
ฟาดแมว
เออฟาดเลยถ้าไม่เอามา
ไม่มา
ถ้าไม่เอาอันนี้มามันต้องต้องเอามาเออถ้ามันกลัวเราฟาดแม่แมวไง
เออ
มันต้องเอามา
เอาไว้ก่อนไหม
ฮะ
ไว้ก่อน
ฟาดเลยดีกว่า
ฮะ
ฟาดเลย
ฟาดเลยนะ
เออ
ฟาดหน้าตายนี่เหรอ หน้าตายหน้าฟาด
ก็เข้าใจอยู่แต่ว่าถ้าเราฟาดแม่แมวอ่ะ
เออเออ
แต่มันต้องออกมาทันทีเลยปกป้องอ่ะ
ปกป้องเลย แต่ถ้าฟาดจะสมควรอ่ะ
โว้ยบักแกเงียบแล้วเนาะ ได้แต่ แต่
แต่แต่ มึงดูกูอยู่เนี่ยการแสดงนะ
อืม
เออแต่ถ้าไม่ทำไม่ทำจริงไม่เอาแฟนดีไม่กูกูทำจริง
โอ้โหเห็นไหมอันนี้เป็นคลิปการแสดงแต่ว่าแฝงด้วยความจริงใช่ไหม
ใช่
คือบักแต่เคยพูดตั้งแต่ปีไหนไอ้แผ่นเนี่ยที่ว่าเนี่ยหลายปีแล้วนะ
ปีหกหกสาม
หกสาม
หก
จนหกหกแล้ว
หกหกแล้ว
ไม่ใช่มันไอ้หนูกัด
อ่าผม
ยังไง
ผมมีแผ่นซีดีครับเพื่อวันนี้ก็เพื่อที่ผมจะเอามาให้ ลุงพลนะครับนะเพื่อว่าจะเป็นของขวัญวันเกิดเป็นหลักฐานชิ้นโบแดงผมเชื่อว่าแผ่นนี้นะครับนะก็คงจะช่วย ลุงพลได้เป็นอย่างดีนะครับก็ผมมีความตั้งใจนะครับจะเอาแผ่นที่แผ่นแผ่นซีดีนี้หลักฐานนี้ ไปให้กับลุงพล มันพูดไว้เมื่อสามปีที่แล้ว
โอ้จำได้
จำได้แม่น
โอ้โห แต่มึงจำคำว่ามึงได้บ่นี่ แต่ ข้านี่ยิ้มเปื่อยเปื่อย เฮ้ยเดี๋ยวไปบอกป่าช่างแม่ง
บอกว่าอะไร
ป่าช่างแม่งเขาจะเก็บหลักฐานไว้ดีอย่าเอามาเปิดอีก
ป่าไม่
เอาเอาให้มันคู่กันกับไอ้หนิงอ่ะ
ป่ายังไม่มีหลักฐานนะ
มีหลักฐานชอบเก็บชอบชอบเก็บข้อมูล
ตอนนี้ตอนนี้ก็โดนอยู่ช่องนะ
อะไรอ่ะ
ปกรณ์ ปกรณ์โดนแล้ว
โดนแล้วใช่ไหมอุ้ยตาย
โดนแล้ว
เนี่ยถ้ามีแผลมีอะไรมีมีคลิปเก่าๆซึ่งบักแต่มึงพูดไว้ตั้งแต่ปีหกสามมึงไปดูตรวจสอบเลยช่องป่าช่างแม่งเนี่ยเขาจะมีข้อมูลเก่าๆเก็บไว้หมดเออ
ป่าช่างแม่งนี่ข้อมูลแน่น
ถ้าเขาเอาออกมานะมึงรู้ไหมใครจะเอาออกคนต่อไปนี่นี่นี่ เพราะว่าป่าช่างแม่งเนี่ยเขาจะเก็บแล้วเขาส่งมาให้ในไลน์นะเออนะอันที่ด่าพี่ด่าน้องนะมันปกติแต่ว่าไอ้ที่แผ่นเนี่ยมันมีประโยชน์มากสำหรับ คนที่อยากเห็นเขาเขาอยากรู้อะว่ามันมียังไงอะ
เออ คือทุกคนก็ตั้งหน้าตั้งตารอแต่บางคนก็บอกว่าคอนเทนต์
อืมอืมอืม อืมอืม
บางคนก็บอกว่ามีจริง
อืมอืม
บางคนบอกคอนเทนต์
อืมอืม
ผมก็เลยสับสนไง
อ๋อ
ว่าสรุปว่ามึงมีจริงหรือหรือว่าคอนเทนต์
อืมมึงต้อง
แต่มันก็ยืนยัน
ฮะ
มันยืนยัน
อืม
ว่ามันมีจริง
อ๋ออย่างนั้นคืนนี้มึงต้องเข้ามาแล้วก็มาตอบว่ามีจริงหรือไม่
เออ จริงไม่มีเออมึงเข้ามา
เพราะว่า อ่าบักอ้วนให้เวลานะครับบักแต่ให้เวลามึงอีกสิบสี่วันคือสิบสี่วันสุดท้ายเออ
เออ ถูก
เมื่อท่านถ้าไม่นั้นนะถ้ามึงไม่เอามาเนี่ยมึงเตรียมไปเกิดใหม่เลย <laughs> เฮ้ยเอาจริงเหรอเนี่ย
เอาจริงดิ
ให้มันไปเกิดใหม่ได้เลย
ป่าก็ป่ากูฟาหมด
ดู
กูจะฟาดกับป่าไฟนางมาร
เออ
นะไม่เอาไม่เอาแผ่นซีดีให้กูเนี่ย
เออ
ครับ
ใช่ไหมเออ
นะแล้วแล้วเรื่องสินค้า
เออ
ขายให้ดีๆไม่มีหรอกอาชีพหากินกาแฟคำคำใหญ่ไม่มี
อืม
กาแฟ มึงไปโฆษณาเดี๋ยวมึงจะซวยกาแฟห้ากินห้ามใหญ่
โอ้ตาย
ห้ามแข็งแรงเลยว่ะ
เออ
มึงจะซวยเอาไอ้เต้
เออ เออเฮ้ยแต่แต่ได้ยินมันมีใครนะตัดมาเขาบอกว่าบักแตน่ะรู้เท่าไม่ถึงการมันบอกว่ามันเพิ่งเป็นพ่อค้าใหม่เออ
อ๋อ อ๋อแต่ผมว่าดูคลิปอยู่มันขอโทษแล้ว
ขอโทษแล้วใช่ไหม
ขอโทษแล้วขอโทษแล้วขอโทษแล้วมึงขอโทษแล้ว
อืม แต่ไม่แน่นะมันอาจจะมาออกขอโทษอีกคลิปนึงว่าแผ่นซีดีขอโทษอีก
ก็รอดู
อ๋อ
ถ้ามึงขอโทษแค่ดีอีกว่าไม่มีจริงกูฟาดมึงแน่
ตายบักแต่กูยันมึงมันมีแผ่นดินอยู่อยู่หรอก
แต่ตอนนี้ก็ดีนะ
ยังไงอ่ะ
มันก็ไม่ฟาดลุงไม่ฟาดป้า
อืม
มันก็เป็นเรื่องที่ดี
อืมอืม
ที่พวกเราก็
อืม
ทุกครั้งที่เมื่อก่อนที่มันฟาดลุงฟาดป้าเราเข้าไปดูแล้วเราก็เจ็บใจไง
มันไส้มันไส้เจ็บใจอืมอืม
เราก็หมั่นไส้เจ็บใจแต่ทุกวันนี้มันก็ทำให้ใจเราเนะดีขึ้นที่ในเมื่อมันไม่ฟาดเขาแล้วเราเรา
อืม เออ
ในเมื่อมันไม่ฟาดเราเราก็จะไปฟาดมันทำไม
เออเออ
ทำคลิปเล่นกับมันอย่างนี้แหละ
เออเรื่องนี้เล่นเหรอเนี่ยเอาจริงไหมเหรออ่า
แซะมันอย่างนี้ เอาจริงเอาจริงเอาจริงเออแล้วมึง อุ้ยร้อน
บอล โอ้
ถ้าเออใช่ใช่ใช่
เออ เออ
ถ้ามึงคืนนี้ ฝากถึงบักแต่
เออ
คืนนี้
มึงต้องมาตอบคำถามว่ามีจริงหรือไม่
นะ คืนนี้
เออ
มึงไม่เข้ามาคอมเมนต์ในช่องกู
อ๋อ
ว่าแผ่นซีดีมีจริงไม่จริง
อืม
เจอกัน
มึงรู้ไหมเมื่อคืนเนี่ย แป้งหมดไปกระป๋องหนึ่งเพราะรอมึงมึงเข้าใจไหมวันนี้จะไปตลาดกันจะไปซื้อแป้ง
เออ
เออเข้าใจไหม
เข้าใจไหม
เออซื้อแป้งเออมึงเห็นใจหน่อยแป้งกระปุกหนึ่งตั้งหลายบาทกูรอมึงออกมามึงออกมา
เออ เออ กูทาแป้งอยู่หมดกูทาแป้งล่อมึงมึงก็ไม่ยอมออกมา
เออฉะนั้นแม่แมวถ้าดูคลิปนี้แม่แมวเตรียมตัวเลยนะ ถ้า ไม่เอาบักแตออกมาเนี่ยบักอ้วนก็จะจับแม่แมวเป็นตัวประกันเออจะตามไปถึงใต้
เออ จำไว้นะ เออตามถึงใต้เลยนะโอเคนะ
เอออืม ได้ยินบ้างโหเออ
คลิปนี้ ก็ฝากถึงบักแต่
อ่าพร้อมอืม
ไม่รู้ว่าคลิปนี้ จะถูกทัวร์ลง
ไม่เป็นไร
หรือว่าหรือว่าอะไร
อืม
เราไปแล้วทัวร์ก็ลงกู
เออ
เทปยันไปกู้อีกรอบแล้ว รอบนี้กูก็จะยอมทัวร์ลงอีก
เดี๋ยวไป
เพราะฉะนั้นวันนี้
อืม
แม่แมวตัวประกันถ้ามึงไม่เข้ามาเจอกัน
อ่า
โอเคนะ
โอเคอ่า